สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2MPOS นะครับ คลิปนี้เรามีนะฮะหน้าจอขายแบบใหม่นะครับ แบบ ที่นะฮะ เอา รูปภาพตรงนี้นะไปแอบไว้นะครับผมแล้วก็มาตรงนี้เอา รายการ สินค้ามาโชว์นะครับ คือจากเดิมเนี่ยมันจะมีหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับในด้านซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ ด้านขวาก็ เป็น list แบบนี้นะครับ ก็คือว่า โหมดนี้นะฮะ เรียกว่าสำหรับ ร้านค้าที่ชอบสแกนบาร์โค้ดนะหรือว่า ร้านที่สแกนบาร์โค้ด มากกว่าที่จะ ค้นหาสินค้าละกันนะครับ แต่ว่า คือเราก็สแกนสแกนสแกนนะครับ มันก็จะขึ้นแบบอยู่ตรงเนี้ย ได้ดีนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าเรา จะต้องการค้นหาสินค้าแล้วก็คลิกตรงนี้แล้วก็ค้นหาได้นะครับ ค้นหาแล้วก็คลิกใส่เข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ คลิกใส่เข้ามาเพิ่มได้นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วก็กดคลิกออกนี่นะครับ นี่ก็จะเป็น โหมดสแกนบาร์โค้ด นำหน้าก่อน แล้วก็ค้นหาสินค้าตามหลังนะครับ ถ้าเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ แบบนี้ มันก็จะเรียกได้ว่า อย่างครึ่งละครึ่งนะฮะ ทางซ้ายก็ คลิกได้เลยนะครับ ค้นหาแล้วก็ คลิกได้เลยนะครับ ทางขวาก็เป็น รายการสินค้านะครับ ส่วนโหมดแบบนี้นะครับ ก็สแกนสแกนเราขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ้าจะค้นหาสินค้าต้องคลิก แล้วก็ มาค้นหาแล้วก็มาคลิกเอานะครับ แบบนี้นะครับ ใครชอบ โหมดแบบไหนหน้าจอแบบไหนนะครับ ให้เลือกได้มีอยู่ 3 แบบนะครับ นี่ Standard Medium Special นะฮะ Medium ก็ 50 50 นะครับ ซ้าย 50 ขวา 50 นะครับทำให้ช่องทางนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องลองใช้เพื่อความ ชอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ